สวัสดีครับผมชื่อสุรศักดิ์นาคบางรอนะครับชื่อเล่นชื่อเก่งครับผมทำอาชีพขายของครับชื่อร้านค้ากัลยาครับอยู่คลองสองคลองหลวงครับผมอยู่กลุ่ม Ferio Mania Thailand ครับผมแล้ววันนี้มากับ Civic สี่ดอครับหนึ่งเก้าเก้าสี่แต่ง Ferio EG เก้า ครับผม รถผมทำสีแดงขึ้นมาใหม่นะครับที่ผสมขึ้นมาจากทางอู่นะครับไฟหน้านะครับได้ทำการเปลี่ยนครับเป็นโคมแก้วครับไฟเลี้ยวได้เปลี่ยนเป็นของสเปคเมกาครับเป็นส้มครึ่งขาวครึ่งครับผมได้ใส่จุกฉีดน้ำฝนที่ไฟหน้าแล้วก็ลิ้นหน้าของมูเก้นแล้วก็ตัดหมอกของ อี จี เก้า ครับ แล้วก็มีการใส่ฝาหน้าคาร์บอนนะครับก้านปัดน้ำฝนหน้านะครับเปลี่ยนเป็นของ Spoon ครับในส่วนของแก้มกันชนครับผมได้ทำการเจาะครับเพื่อความสวยงามกระจกมองข้างครับเราได้เปลี่ยนเป็นของ Spoon ครับแล้วก็ใส่สลูปตรงรุ่นของ อี จี แล้วก็มีกัดกันสลูปด้วยครับ ตัวล็อกแบบปุ่มกดนะครับล็อกที่คีบฝากระโปรงเลย และในส่วนของการถอดเราได้ใช้ขาบานพับถอดได้ของเคจูนนะครับผมในส่วนของคานหน้าครับตัวล็อกฝากระโปรงเราได้ทำการเลาะออกนะครับแล้วก็ทำการโป๊ปิดครับผมไม่ต้องกลัวหลุดนะครับแม้เราจะใช้ความเร็วในรอบที่สูงๆในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง บี ยี่สิบ ประกบฝา บี สิบหก นะครับฝาวาล์วครับเราได้ทำการ paint airbrush นะครับที่ร้านพี่ต้นสามศูนย์สี่เป็นรูปของหนุมานนะครับเกียร์ของ บี สิบแปด นะครับ Limited เราใช้ลิ้นของสกังทูครับแท่นเครื่องเราใช้ของ Hard Spot นะครับท่อเสียเป็น Header สี่หนึ่งนะครับท่อร่วมไอดีเป็นของ Interbox Victory ครับ รางหัวฉีดไปใช้ของ เอ อี เอ็ม แล้วก็ Regulate ของ เอ อี เอ็ม ครับในส่วนของหม้อน้ำนะครับตีขึ้นรูปขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเก็บซ่อนไว้ใต้คานแล้วก็ใส่พัดลมไฟฟ้าเข้าไปสองตัวนะครับตัวน็อตต่างๆในห้องเครื่องนะครับเราได้ทำการชุบซิงค์ใหม่นะครับเพื่อให้มีความสวยงามและเหมือนเดิมของโรงงานครับ ได้ทำการเปลี่ยนชุดท่อไอเสียครับเป็นของไทเทเนียมแท้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ใส่ปีกนกฟังก์ชันเซเว่น subframe ของ เอ เอส อาร์ ครับแล้วก็ค้ำล่างของเบรกและในส่วนของโช้คหลังครับได้ใช้เป็นของเทยินใส่ camber หลังครับ ชุดเบรกหน้านะครับผมได้เลือกใช้ของ Spoon ครับเป็น twin block จานของ เอช ยี่สิบสอง เอ ครับผมทำการซ้อร่องแล้วก็ใส่ camber หน้าครับ วันนี้ผมได้ทำการเอาล้อของ Lenso ตัวใหม่มาทดสอบนะครับ เป็นล้อ Project D เก้าสิบ บี ขอบ สิบห้า หน้ากว้าง เจ็ด นิ้ว ออฟเซ็ต สามสิบสาม เป็นล้อสี่รูร้อยห้าก้าน สีที่ลองมาใช้ในวันนี้เป็นสีเทามันวาวครับ ตัวนี้เป็นล้อที่เบาที่สุดของ Lenso ที่ออกมาใหม่เลยนะครับ สี่โลกว่าๆนะครับ ที่จริงล้อ Lenso ทุกวงผ่านการทดสอบเรื่องการรับน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าแข็งแรงทุกวง ตัวก้านนั้นดูจากภายนอกนั้นดูเหมือนบางนะครับ แต่แอบแฝงโครงค้ำยันไว้ด้านในทำให้ก้านล้อดูบาง แต่แข็งแรงมาก ในส่วนของตัวผมนะครับได้ใช้เบรก Spoon อยู่ ซึ่งมันใหญ่ก้านได้ยกหลบได้อย่างสบายๆเลยนะครับ แล้วผมได้ทำการลอง spacer ออกมาหกมิลครับ เลยได้ยื่นพ้นออกมาจากตัวรถนิดๆนะครับกำลังหล่อนะครับ ดูเต็มซุ้มเต็มอะไรดีครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ทำการลอง spacer ก็จะพอดีกับตัวรถเลยนะครับ ในส่วนของน็อตนะครับเป็นน็อตของ Lenso นะครับ เป็นตัวใหม่ที่ทำออกมาเป็นสีเอฟเฟกต์นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้อุดหนุนกันดูนะครับ รัดด้วยยาง Hero อาร์ หนึ่ง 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 สองศูนย์ห้า ห้าสิบทับสิบห้า ครับ พอล้อตัวนี้รัดด้วยยางอ้วนๆ มันก็ดูเหมาะดูเข้ากับล้อดีนะครับ ล้อและยางชุดนี้ครับที่ได้อยู่ในรถผม ผมรู้สึกว่ามันดูสปอร์ต ดูซิ่งดีนะครับ ก้านก็ดูโฉบเฉี่ยว ดูทันสมัย ดูมีมิติดีนะครับ ในส่วนของภายในนะครับได้เปลี่ยนเป็นคอนโซลดำครับของตัวนอกครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นไมค์ขาวตัวนอกครับส่วนของพวงมาลัยก็ Spoon Gen สองของแท้ครับผมเป็น L Auto ตัวนอกเต็มระบบครับผมหัวเกียร์ของ Type R แล้วก็ถุงเกียร์ดำด้ายแดงของ Type R ครับเปลี่ยนเบาะครับเป็น เอ็น อาร์ สาม Recaro รางของ ดี ซี ทู ครับผม ในส่วนของเบาะหลังเราได้ทำการไล่น้ำหนักครับโดยการถอดออกไล่เบาครับ แล้วก็ได้ทำการใส่ค้ำโช้คหลังครับเป็นของคัตโกะแล้วก็ค้ำเสาซีของคัตโกะเหมือนกันครับผม ด้านหลังนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นกระจกปัดหลังของ อี จี เก้า นะครับใส่ฝาท้าย Kevlar แล้วก็ใส่ตูดเป็ดที่เป็นของ อี จี เก้า นะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนไฟท้ายเป็นขาวแดงสเปคเมกาแล้วก็ได้เปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนยาวเป็นของสเปคเมกาเหมือนกันครับผมตรงส่วนของกันชนท้ายได้ทำการเจาะครับใส่เพจของ Golden Eagle ครับ ฝากถึงพี่ๆน้องๆครับที่ในรักการแต่งรถครับหากจะเลือกใช้ล้อแม็กครับผมแนะนำเป็นล้อแท้ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับในเรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมเพราะรถเราหนักเป็นตันนะครับและล้อ Lenso ครับจัดเป็นล้อแท้ยี่ห้อหนึ่งของคนไทยอยู่มาแล้วเกือบสามสิบปีนะครับผมมั่นใจในคุณภาพความคงทนได้นะครับรวมถึงความเบาและความกลมของล้อครับก็ขอฝากพี่น้องชาว Ferio Mania แล้วก็กลุ่มรถซิ่งต่างๆนะครับช่วยมากดไลค์กดแชร์ให้กับ Facebook ผมแล้วก็ทีมงานของ Lenso ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ